หลังจากที่เราดัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ไม้ออกมาตรงๆเฉยเลย นี่นะครับ ตอนแรกที่เรายังไม่ได้ดัดนี่เขาจะงอนะครับงอลาย เมื่อดัดออกมาแล้ว ตรงดิ่งอย่างนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมคลิปนี้จะพาพี่น้องมาเท่ามา ดูวิธีการดัดไม้ไผ่นะครับ เราจะดัดอย่างไรให้มันตรงนะครับไม้ไผ่ที่เราตัดมาแล้วมันโค้งๆงอๆสินะครับ เราจะมีวิธีการเฮ็ดอย่างไรให้เขาตรง เพื่อที่เราจะเอาไปใช้งานได้ดีนะครับ การดัดไม้ไผ่นะครับการดัดไม้ไผ่ก็ เป็นเรื่องที่ บ่ง่ายและก็บ่ยากเกินไปนะครับ แต่เรามีไม้ไผ่เรามีอุปกรณ์เราก็ดังไฟขึ้นนะฮะได้คันไผมีพื้นที่ดังไฟกองใหญ่ๆแห้งดีนะครับให้ดังกองใหญ่ๆนะฮะแล้วก็มีน้ำ แล้วก็มีผ้า ผืนหนึ่งเอาไว้ชุบน้ำนะครับ มีแค่นั้นเอามาเริ่มกันเลยนะครับผมตอนแรกเลยนะครับ ก่อนเราเริ่มดัดนะเราจะใช้ไม้ของเราส่วนใดที่มันงอที่สุดนะครับเราจะเลือกส่วนที่งอที่สุดก่อนเอาไป ล่นไฟก่อนหมู่นะครับ เอาไปทำการล่นไฟล่นเห็นมีระยะกว้างๆไว้นะครับนะถ้ามันโค้งหลายก็ล่นระยะกว้างๆแต่ถ้ามันงอแบบ งอแบบหักศอกนะหักศอกเข้าก็ ล่นเฉพาะจุดที่มันงอแห้งๆนะฮะเอาจังสิเอามาดัดกันครับล่นไฟให้ฮ้อนนะครับล่นให้ฮ้อนเลย แต่ว่าอย่าให้ไหม้แค่นั้นเองล่นให้ฮ้อนนะครับ เอาย้ำว่าต้องล่นให้ฮ้อนอย่างเดียว เพราะว่าคันเฮาล่นไฟบ่ฮ้อนนี่ มันสิดัดบ่อยู่นะครับไม้มันดัดแล้วมันจะคืดนะครับ ครับผมเมื่อไม้เราร้อนได้ที่แล้วนะครับ เมื่อเราลนร้อนได้ที่เรียบร้อยนะครับเราก็มาทำการดัดเลย เป็นการดัดส่วนทางกับทางที่เขางอนะครับ ผมก็จะดัดไปอย่างนี้เลยนะครับ ใส่ตีนเหยียบนะครับใส่ตีนเหยียบแล้วก็มือข้างหนึงดึงขึ้นนะครับ จากนั้นเราเอาน้ำนะครับ เอาน้ำมาลูบ ใส่น้ำลูบเลยครับ เพื่อหยังเพื่อลดอุณหภูมิครับ เพราะว่ากัน ถ้าเอาน้ำลูบให้ไม้เขาเย็นลงสิเนี่ย ไม้เขาก็จะอยู่ตัวนะครับแต่ว่าคันเฮาบ่เอาน้ำลูบปุ๊บเขาดัดจังไดมันก็ขึ้นคือเก่านะครับเขาต้องเอาน้ำใส่ นี่นะครับ ไม้ของเขาก็เริ่มตรงมาได้ระยะหนึ่งนะครับจากนั้นเราก็ทำการ ล่นต่อไปนะครับมองใดที่งอเขาก็ล่นต่อไปอีกนะมองใดมันงอเขาก็ล่นอีกแล้วก็เอามาดัดที่เก่าอีก ครับผม ในกรณีที่ไม้เฮามันใหญ่นะครับเราสามารถที่เอาตีนเหยียบแล้วก็ดัดได้นะครับเราต้องหาตัวซอยเนาะอันนี้ผมก็จะใช้เป็นต้นไม้นะครับที่เป็นงามนะฮะเอาสอดไปแล้วก็งัด นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เราจะใช้ไม้เขาสอดเข้าไปสินะใช้ตัวเขาดันนะครับ ในกรณีที่ ไม้เขามันใหญ่นะฮะ ไม้ใหญ่นี่เขาจะบ่สามารถเอาตีนเหยียบแล้วก็ดันได้นะครับ ต้องใช้วิธีนี้นะครับ จากนั้นก็ ที่เก่าครับเอาผ้าชุบน้ำ ลูบให้เย็นนะครับ เป็นอย่างเขาจะเอาผ้าชุบน้ำมาลูบให้มันเย็นนะฮะเพื่อไม้ที่เขาดัดเนี่ยมันจะได้อยู่โตนะครับ หรือเขาดัดไปส่ำใดมันจะอยู่ส่ำนั้นนะฮะแต่มันเย็น คันไม้มันเย็นนะไม้มันเย็นมันก็จะอยู่โตเลย แต่ว่าคันเฮาบ่เอาผ้าชุบน้ำมาลูบ เฮาดัดไปส่ำใดมันก็จะกลับมาคือเก่ามันจะบ่อยู่นะครับ นี่คือเคล็ดลับ เฮาต้องเอาผ้าชุบน้ำลูบให้เย็น แล้วก็อีกอย่างหนึงเฮาดัดให้มันเกินหน่อยนึงนะครับให้จะไปดัดให้มันตรงเลยนะครับตอนเฮาชุบน้ำเราต้องดัดให้มันเลื่อยไปหน่อยนึง แล้วเพื่อบางที่มันก็จะดีดตัวกลับมานะครับมันก็จะตรงพอดีนะ อันนี้เคล็ดลับครับ เลยครับ นี่ก็ได้แล้วครับนะ อยู่โตเลยพอเขาเอาผ้าชุบน้ำไปลูบปุ๊บมันก็จะอยู่เลยนะครับ จากนั้นเขาก็ทำการเช็คเบิ่งว่ามีหม่องใดที่มันงอบ่นะฮะเขาเช็คเบิ่งถ้ามีหม่องใดงอเขาก็เอาหม่องที่มันงอไปร่นไฟแล้วก็มา ดัดแบบเก่าครับ ครับผมหลังจากที่เฮาดัดมาเรียบร้อยไม้เฮาก็จะได้ตรงๆสีเลยนะครับ ตรงดิ่งสีเลย จากตอนแรกที่เฮายังไม่ได้ดัดนี่เขาจะ งอจะโค้งอันนี้เฮาดัดมาแล้วจะตรงจังสีเลยนะครับก็ เอาไปเฮ็ดน้ำได้นะครับเนาะเอาไปเฮ็ดตามได้ ได้ตรงๆสีเลย เบิ่งแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์แชร์แน่ เพื่อเป็นกำลังใจผมในเฮ็ดคลิปใหม่ๆลงไปนะครับโอเคครับผม